คุณดูภาพดิโคตรจะสวย ผมบอกเลยว่ามองด้วยตาเปล่าสวยกว่าในกล้องอีกนะ ในกล้อง วันนี้ผมก็จะมาเล่น Red Dead บน ROG Ally แล้วก็พร้อมกับแนะนำวิธีการตั้งค่าสำหรับใครที่อยากลองมาเล่นบนเครื่อง ROG Ally นะครับสำหรับเกมนี้ว่ามันลื่นไหมว่ามัน smooth ได้แค่ไหน ผมบอกเลยว่ามันใช้คู่กับ Lossless แล้ว perfect โคตรจะ perfect แล้วก็แบบลงตัวมากๆเลยนะ ก็คือปรับภาพสวยได้ด้วย แล้วก็เล่นได้ลื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเปิด Lossless ก่อน Lossless คืออะไร หลายคนอาจจะงง Lossless ก็คือแอปแอปหนึ่งอยู่ใน Steam นะ เป็นรูปเป็ดอย่างนี้เนี่ย ไปซื้อได้150มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซื้อมาใช้ได้ทุกเกมนะไม่ต้องห่วงเกมไหนที่คุณเล่นแล้วมีปัญหาไม่ลื่นหรือว่ายังไงเนี่ย เปิดใช้ได้เลยอ่ะสำหรับการตั้งค่าสำหรับเกมนี้ผมจะใช้ตามนี้เลยนะในแอป Lossless เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว นี่ เป็นอย่างนี้เลย แต่ผมจะขึ้นภาพใหญ่ๆให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้กดสเกลนะ ตรงนี้ยังไม่ได้กดนะ ผมมาดูการตั้งค่าของตัวเกมไว้เลยนะครับ ว่าผมตั้งอะไรบ้างยังไง อ่ะ มาดูนะครับทุกคน อันนี้การตั้งค่าผมจะใช้ resolution 1600 x 900 แล้วเดี๋ยวใช้ lossless บวก FSR นะครับ เพื่อเป็นการ gen ภาพให้มันกลายเป็น 1080 ขึ้นมา หรือว่าใกล้เคียงขึ้นมานะ นี่ ที่เหลือก็ตามนี้เลย เงื่อนไขในการใช้ lossless ก็คืออย่าลืมนะครับ ใช้ Screen Mode เป็น Windows หรือว่า Borderless นะ แบบนี้นะ ห้ามใช้ Full Screen นะครับ ใช้ได้แหละ แต่บางครั้งมันก็จะไม่ติดนะ ก็แนะนำเป็น Borderless หรือว่า Windows ไป VSync ปิดไปนะครับ นี่ ที่เหลือตั้งค่าตามผมเลยก็ได้ Texture Ultra นะ ที่ผมตั้งไว้ แล้วก็ Lighting อะไรพวกกราฟิกอย่างอื่นอ่ะ ผมปรับเป็น Medium หมดเลย จริงๆก็ปรับสูงได้นะ แต่ว่าผมเน้นเล่นแบบพกพา ถ้าเล่น 30 วัตต์อ่ะ ปรับสูงเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ แต่ผมพอใจ ภาพแค่นี้ผมก็พอใจแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าภาพมันสวยแค่ไหน อ่ะ นี่นะ ตั้งค่าไว้ประมาณนี้แล้วก็ให้เราเปิด lossless อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็กดสเกลมุมขวานี่ สีฟ้านี่ กดสเกล ระหว่างที่มันนับ cooldown เราเปิดจอเกมขึ้นมา ให้มัน gen ภาพขึ้นมา นี่ เป็นไง แค่นี้เอง การใช้ lossless ง่าย ไป เริ่มดู มา ทุกคนดูภาพที่ได้นะครับ จากการตั้งค่าแล้วก็ใช้ lossless ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ เป็นไง ภาพโคตรสวย ผมบอกเลยว่าโคตรจะสวยแล้วก็โคตรถูกใจผมเลยนะ ก็คือตอนแรกที่ผมเล่นแล้วก็ปรับการตั้งค่านะ คือไม่รู้สึกว่ามันขัดใจอะไรเลยอะ่ะ คือมันดีอะ่ะ แล้วก็เล่นได้อย่าง smooth อ่ะ ผมชอบเลย อ่ะ เนี่ย ทุกคนดูภาพ เป็นไง สวยไหม ผมบอกเลยการตั้งค่าแบบที่ผมตั้งเมื่อกี้ให้ดู แล้วก็การ setting ต่างๆ ทั้ง lossless แล้วก็เกมอ่ะ คือโคตรลงตัวตอนเนี้ย คือโคตร smooth แล้วก็เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะทุกคน เป็นไง แล้วนี้ผมเล่นแบบไม่ได้เสียบสายชาร์จด้วยนะ ไม่ได้เล่นเต็ม 30 วัตต์นะ นี่ผมตั้งไว้ที่ 18 วัตต์ อันนี้ผมไป fix ไว้ จริงๆ 15 วัตต์ก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู 18 วัตต์ก่อนว่าเฟรมมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เฟรมนะ ดูในจออาจจะไม่เห็น เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ เฟรมจะอยู่ที่ประมาณ 70 75 ถึง 80 ถึง 90 นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตลอดเวลาการเล่น เนี่ย โคตร smooth ผมบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวผมลองปรับเป็น 15 วัตต์ให้ดูแล้วกันว่าการตั้งค่านี้มันสามารถเล่นบน 15 วัตต์ได้ไหม อ่ะ จิ้ม 15 วัตต์ อ่ะ 15 วัตต์ก็เล่นได้นะทุกคนเห็นไหม 15 วัตต์ 15 วัตต์นี่คือ 15 วัตต์นี่คือจะประหยัดพลังงานกว่า 18 วัตต์นะ นี่ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ 70-80 นะครับ ไม่ได้ต่างจาก 18 วัตต์เยอะมากนะครับ แต่อาจจะมีลงมา 60 บ้างนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ดีอะถ้ามันไม่ต่ำกว่า 60อะถูกไหมทุกคน ถ้าทุกคนเล่นก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ เนี่ย smooth ไม่ต้องห่วงนะ การตั้งค่าแบบที่ผมแนะนำเลยนะครับทุกคน แล้วภาพออกมาอย่างโคตรสวย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะติดขัดอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าตราบใดที่คุณเล่นในจอของมันใช่ป่ะ การตั้งค่าแบบนี้ work แต่ว่าถ้าไปต่อจอแยกอ่ะ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ผมซื้อ ally มาเพื่อเล่นแบบพกพาโดยเฉพาะ ผมก็ไม่เคยไปต่อจอนอกเหมือนกันนะ ว่าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะผมซื้อมาเพราะเป้าหมายของผมก็คือเอามาเล่นแบบพกพา เวลาไปข้างนอกไปไหนอะไรเงี้ย หรือว่านอนเล่นอะไรเงี้ย ก็คือเสพเกมได้อย่างเต็มที่ได้ทุกเวลานะ ไปรอแฟนอะไรเงี้ย นั่งเล่นกันก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ การตั้งค่าผมแนะนำเลย สวยมากภาพ ลองมาใช้กันนะครับ mod ไทยก็ลงได้นะ ลงได้ปกติเลยไม่ได้ลงยากอะไร ลงเหมือนตอนที่เขาลงใน PC เลยนะครับ วิธีการลงก็ไปหาดูกันได้ นี่ ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากลองก็ลองไปตั้งค่าตาม แล้วก็ใช้ Lossless ตามนะครับ ผมแนะนำเลย Lossless เนี่ยเป็นแอปที่ดีมาก ใช้ได้ทุกเกมนะ ซื้อมาครั้งเดียวคุณใช้ได้ยาวๆ เขาอัปเดตเรื่อยๆ เพิ่มเวอร์ชั่นอะไรต่างๆ มามากมายนะ ก็แนะนำสำหรับเกมนี้บวกกับ Lossless นะ The best อีกเกมหนึ่งเลยเนี่ย คุณดูภาพดิโคตรจะสวย ผมบอกเลยว่ามองด้วยตาเปล่าสวยกว่าในกล้องอีกนะ ในกล้องโทรศัพท์อีก ก็แนะนำนะครับ ถ้าใคร PC ไม่แรงก็ลองเอามาใช้เล่นดูได้ work มาก แนะนำเยี่ยมการันตี
You idiot. Get in there. Load up.